เมื่อหนุ่มโสดซิงไม่ติงนางอย่างกิฟสันต้องการเดินทางข้ามประเทศเพื่อไปเสียความบริสุทธิ์ของเขา สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Sure Thing เป็นหนังเก่าในปี 1985 ตั้งแต่กูยังเป็นวุ้นอยู่เลย แล้วไอ้หนุ่มกิฟสันจะได้เสียซิงของเขาหรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับไอ้กิฟสันหนุ่มน้อยหน้ามนคนไม่เคยเสียตัว และในคืนนี้ก็เป็นงานปาร์ตี้ฉลองจบ high school ไอ้หนุ่มกิฟก็พยายามจะม่อสาวคนนี้ แต่ก็แห้วแดกไปม่อสาวอีกคนก็แห้วแดกก็เลยมานั่งแดกแห้วเหงาๆอยู่คนเดียว และตอนนั้นเองเพื่อนของเขาไอแลนก็มาหา มันก็ถามไอ้กิฟว่าเป็นอย่างวะเพื่อน กิฟก็บอกว่ากูหมดแรงจูงใจในการจีบสาวไปแล้วว่ะจริง ๆ แล้วไอ้หนุ่มกิฟก็ไม่ใช่หนุ่มซิงซะทีเดียว เขาเคยออกเดทกับสาวมาแล้วมากมาย แต่ดูเหมือนตอนนี้จะกลายเป็นเสือสิ้นลายซะแล้ว ไอแลนก็บอกว่านายไม่ต้องไปสนใจสาวม.ปลายพวกนี้หรอก อีกแป๊บเดียวพวกเราก็จะไปเจอกับสาวมหาลัย ถึงตอนนั้นนายก็จะกลับมาเป็นเสือร้ายอีกครั้ง ไอแลนด์มันกำลังจะไปเรียนต่อที่แคลิฟอร์เนีย ส่วนพี่กิฟของเราจะไปเรียนต่อที่นิวอิงแลนด์ เรียกได้ว่าสองเพื่อนซี้ก็ต้องแยกย้ายกันไปอยู่คนละฝั่งของประเทศ แต่แล้วพอเริ่มชีวิตมหาลัย ไอหนุ่มกิฟก็ยังคงหาสาวกินตับไม่ได้อีกตามเคย วันต่อมาเขามาเรียนในวิชาเขียนเรียงความ ก็ดูเหมือนไอแลนด์จะส่งจดหมายเป็นรูปสาวๆมาให้จากแคลิฟอร์เนีย ระหว่างนั่งดูรูปสาวอาจารย์ก็มาเห็นเข้าพอดี อาจารย์ก็บอกว่ารายงานที่เธอเขียนส่งมานั้นมันดีมาก เนื้อหาสนุกสนานแต่เสียอย่างเดียวก็คือหลัก grammar เรียกได้ว่าวิบัติมากไอ้หนุ่มกิฟสัน เธอต้องไปแก้ grammar มาสมัย จากนั้นอาจารย์ก็หันไปคุยกับสาวไอริสันที่นั่งข้างๆไอ้เกฟเธอเป็นสาวเนิร์ดเรียนเก่งที่เขียนเรียงความออกมาได้ถูกหลัก grammar ทุกอย่าง แต่อาจารย์ก็บอกถูกต้องแต่ไม่ถูกใจบทความอะไรไม่มีความสนุกเลย เธอต้องผ่อนคลายและออกไปหาประสบการณ์ชีวิตมั่งนะสาวน้อย หลังจากเลิกเรียนไอ้หนุ่มกิฟก็มาเล่นบอลกับเพื่อนของมันอยู่ที่หน้าตึก ตอนนั้นเองแม่สาวอลิสันก็เดินลงมา เพื่อนมันก็บอกว่านายอย่าไปคิดเลยกิฟสัน เธอเป็นพวกสาวเนิร์ดคงจะเรียน เธอไม่สนใจนายหรอก แต่แล้วตอนนั้นไอ้กิฟสันมันก็อยากจะลองดูสักตั้ง ก็เลยเดินตามเธอไปที่สระว่ายน้ำแล้วก็ไปขอร้องเธอให้เธอช่วยมาสอน grammar ให้มันหน่อย มันพยายามตื้อเธอระหว่างที่เธอว่ายน้ำเธอก็ไม่สนใจ ลงทุนกระโดดลงไปในสระก็แล้วเธอก็ยังไม่สนใจ สุดท้ายมันมานั่งดักรอเธออยู่ที่หน้าบันได สุดท้ายเธอก็ยอมใจอ่อนและนัดมันมาเจอตอน2 ทุ่ม คืนนั้นมันก็รีบแต่งตัวแล้วก็ไปหาเธอที่ห้อง พอไปถึงก็ดูเหมือนเธอจะคุยโทรศัพท์กับแฟนหนุ่มอยู่ หลังจากเธอเสร็จธุระทั้งสองคนก็พากันไปติวหนังสือที่ห้องสมุด แต่เป้าหมายของไอ้หนุ่มกิฟก็ไม่ใช่เรียนหนังสือแน่ๆ มันก็เลยชวนเธอขึ้นไปบนดาดฟ้า ตอนนั้นเองไอ้กิฟก็หันมาพูดกับไอริสันว่า ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่แข็งแรง แต่ภาษากายผมแข็งขันไม่แพ้ใคร มันพยายามจะก้มหน้าไปจูบเธอก็เจอเธอถีบเข้าให้ เธอก็ด่ามันแล้วก็วิ่งหนีไป วันต่อมากิฟสันก็ได้มาขอโทษเธอ เธอก็ดูเหมือนจะให้อภัย แล้วก็มาถึงคาบเรียนวิชาเรียงความอีกครั้ง กิฟสันส่งงานให้อาจารย์อ่าน แต่ดูเหมือนมันจะส่งกระดาษผิดใบ กลับไปส่งจดหมายรักที่จะเขียนถึงสาวที่แคลิฟอร์เนีย เป็นสาวที่เพื่อนมันจัดแจงมาให้ หลังจากเลิกเรียนไอ้กิฟก็มาคุยโทรศัพท์กับไอแลนเพื่อนของมัน ไอแลนก็บอกมึงมาหากูสิกิฟที่นี่พวกเราปาร์ตี้กันทุกวันทุกคืน แถมสาวๆแจ่มๆก็มีอีกเพียบ และนายจำสาวที่ฉันส่งรูปให้นายได้ไหม ตอนนั้นไอ้กิฟก็วิ่งไปหยิบรูปมา มันก็บอกไอ้กิฟว่านายเห็นสาวในรูปไหม เธอคือของตายสำหรับนาย ฉันเล่าเรื่องนายให้เธอฟัง ตอนนี้ขอแค่นายมาหาฉันที่นี่ เธอก็พร้อมให้นายกินตับโดยที่ไม่ถามสักคำ ไอ้กิฟสันได้ยินดังนั้นก็อดใจไม่ไหว รีบไปเก็บของและโบกรถไปแคลิฟอร์เนีย แต่แล้วพอไอ้กิฟขึ้นมาบนรถ เขาก็ต้องพบว่าแม่สาวเอลิสันก็ได้โบกรถคันนั้นมาด้วย เธอเห็นหน้าไอ้กิฟก็ทำท่าเบื่อชีวิต รู้งี้กูซื้อตั๋วรถบัสนั่งไปดีกว่า ระหว่างทางไอ้กิฟก็จะจินตนาการถึงสาวที่รอเขาอยู่ คืนนั้นพวกเขาก็มาแวะพักกันที่โรงแรมเล็กๆ เอลิสันกับไอ้กิฟก็ทะเลาะกันจนสองสาวผัวเมียคนขับไม่ได้นอน เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็มาทะเลาะกันต่อบนรถ กิฟสันด่าเธอว่าเป็นพวกผู้หญิงเก็บกด เธอก็บอกกูไม่ได้เก็บกดแล้วก็แก้ผ้าโชว์ออกนอกรถซะเลย ไอพี่คนขับก็เลยถูกจับปรับไปหลายร้อยเหรียญ เขาโมโหอีสองคนนี้มาก ก็เลยจัดการโยนกระเป๋าของทั้งคู่ออกจากรถ แล้วก็ทิ้งพวกมันไว้กลางทางซะเลย เอลิสันก็โกรธไอ้กิฟหาว่าเป็นต้นเหตุให้เธอถูกทิ้ง แล้วก็บอกมันว่าอย่ามาเดินใกล้กู ไอ้กิฟก็ไม่ง้อเดินล่วงหน้าไปก่อน เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงไอ้กิฟก็มานั่งกินขนม เอลิสันที่ทั้งเหนื่อยทั้งหิว ก็เลยยอมกินขนม junk food พวกนี้ทั้งที่เธอไม่เคยกิน แถมยังต้องยอมดื่มเบียร์ที่เธอไม่ชอบ ตอนนั้นเองก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมา และเรียกเอลิสันให้ขึ้นรถ ไอ้กิฟก็ตะโกนว่าถ้าผมเป็นคุณผมจะไม่ไป แต่เธอก็ไม่เชื่อขึ้นรถไปกับชายคนนั้น ขับมาไม่นานชายคนนั้นก็เริ่มออกลายโรคจิตจอดข้างทางแล้วก็เริ่มแต้อังเอลิสัน เธอก็โดนมันลวนลามแต่ตอนนั้นกิฟสันก็โผล่มา เขาแอบกระโดดขึ้นมาบนหลังรถกระบะมาด้วย เขาก็ช่วยให้เธอรอดพ้นจากการถูกข่มขืนมาได้ ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะให้อภัยกันและเดินมาถึงที่สถานีรถบัสอลิสันก็ไปซื้อตั๋วรถเดินทางไปที่แคลิฟอร์เนีย แต่ดูเหมือนไอ้กิฟมันจะไม่มีตังค์พอ แต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันก็เลยบอกผมไม่อยากนั่งรถบัสผมจะโบกรถไป เอลิสันสงสารก็เลยให้ตังค์มันจากนั้นเธอก็เดินไปขึ้นรถ เมื่อเธอจากไปมันก็กะจะอาศัยนอนที่เก้าอี้ในคืนนี้ แต่แล้วหันมาอีกทีก็เห็นว่าเธอไม่ได้ขึ้นรถไป ดูเหมือนว่าเธอจะเปลี่ยนใจและอยู่เป็นเพื่อนมันต่อ คืนนั้นทั้งคู่ก็เลยไปเปิดห้องนอนเล็กๆ นอนด้วยกัน ไอ้กิฟสันก็ได้สอนเธอกินเบียร์แบบแปลกๆ เธอก็รู้สึกสนุกกับสิ่งที่เธอไม่เคยทำ ทั้งคู่สนุกกันมากและเผลอจ้องตากันเล็กน้อย ดูเหมือนว่าความรู้สึกข้างในกำลังจะก่อตัว กิฟสันเดินไปเข้าห้องน้ำออกมาอีกทีก็เห็นเธอนั่งคุยโทรศัพท์ เขาก็รู้สึกเสียใจที่เธอคุยกับแฟน ก็เลยคว้าแจ็คเก็ตและหนีออกไปนั่งดื่มเบียร์ที่บาร์ ดื่มจนเมาเสร็จก็กลับมานอนตายที่ห้อง เอลิสันก็เลยต้องดูแลมันตอนเมา เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ออกเดินทางต่อ พระเอกของเราจับตัวเอลิสันแต่งตัวเป็นคนท้อง เพื่อที่จะให้ดูน่าสงสารและมีคนยอมให้พวกเขานั่งรถไปด้วย ไม่นานนักก็มีป้าคนหนึ่งรับทั้งสองคนมา ทั้งสองคนขอลงกลางทางที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พวกเขากำลังจะเดินเข้าไปพักทานข้าว แต่ปรากฏว่าเอลิสันนั้นทำกระเป๋าตังค์หาย ไอ้กิฟสันก็ด่าเธอว่าเป็นคนซุ่มซ่าม ทั้งคู่ไม่มีที่ไปแล้วคราวนี้ก็เลยต้องมานั่งข้างถนนซ้ำร้ายกว่านั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก พวกเขาพยายามจะไปงัดประตูรถบ้านที่จอดอยู่ตรงนั้น แต่แล้วตอนนั้นเองเอลิสันก็ไปค้นเจอ credit card ที่พ่อของเธอให้ไว้ และบอกให้ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น สบายและคราวนี้ทั้งคู่ก็มาเปิดโรงแรมหรูนอน มาทานดินเนอร์อาหารค่ำสุดหรู ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นเองกิฟสันก็ได้ซื้อดอกกุหลาบให้เธอ กินเสร็จทั้งคู่ก็มาอาบน้ำนอน และทั้งคู่ก็ต้องข่มใจหลับถึงแม้ว่าจะแอบชอบกันมากแค่ไหน คืนนั้นเองไอ้กิฟสันก็ฝันถึงสาวเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนสาวในฝันของเขาจะไม่ใช่สาวผมทองอีกต่อไปแล้วแต่กลับเป็นแม่สาวเอลิสันคนนี้นี่เองเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองคนก็ออกมาโบกรถอีกตามเคยและโชคดีได้รถบรรทุกใจดีมาจอดรับระหว่างทางคืนนั้นเอลิสันนอนหลับอยู่ที่เบาะหลังแต่ก็ตื่นมาได้ยินสิ่งที่กิฟสันคุยกับคนขับรถคนขับถามพระเอกของเราว่าจะไปที่แคลิฟอร์เนียทำไมเขาก็เล่าให้คนขับฟังว่าเพื่อนของเขาจะแนะนำสาวคนหนึ่งให้รู้จักเธอชอบผมมากและรอผมไปกินตับอยู่ที่นั่นแล้วไม่มีข้อผูกมัดไม่มีความสัมพันธ์กินตับกันอย่างเดียวเอลิสันที่แอบได้ยินก็รู้สึกผิดหวังในตัวกิฟสันเป็นอย่างมากไอ้คนขับรถก็บอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูรีบซิ่งพามึงไปเขาจัดการขับซิ่งจนเช้าวันต่อมาก็มาถึงที่แคลิฟอร์เนียเอลิสันลงจากรถได้ก็ไม่คุยกับไอ้กิฟเขาก็งงและถามว่าเธอเป็นอะไรเธอก็บอกเธอรู้หมดแล้วเหตุผลที่นายมาที่นี่แล้วก็โยนดอกกุหลาบของเขาคืนไปเอลิสันก็มาหาแฟนหนุ่มที่หอแฟนหนุ่มของเธอก็เป็นหนุ่มเนิร์ดใช้ชีวิตน่าเบื่อเหมือนที่เธอเคยเป็นส่วนกิฟสันก็มาถึงงานปาร์ตี้และได้เจอกับเพื่อนซี้ของมันเอลิสันรู้สึกเบื่อก็เลยชวนแฟนหนุ่มเล่นไพ่กินเบียร์แฟนของเธอก็กินแต่ชาเขียวแต่ดูท่าแดกเบียร์ของเธอทำเอาแฟนหนุ่มอึ้งไปเลยตอนนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงปาร์ตี้ดังมาอยู่ไม่ไกลก็เลยชวนแฟนหนุ่มไปที่งานปาร์ตี้นั้นตัดกลับมาที่งานปาร์ตี้ตอนนั้นเองกิฟสันก็ได้เจอกับสาวในฝันแต่เขาก็ยังรู้สึกสับสนเพราะในใจตอนนี้คิดถึงแต่เอลิสันแต่พอเขาหันไปก็เห็นเอลิสันมาที่งานปาร์ตี้พร้อมกับแฟนหนุ่มด้วยความโมโหหึงเขาจึงไปชวนแม่สาวผมทองมาเต้นรำทั้งสองคนก็ดูเหมือนจะประชดกันไปมาระหว่างที่ไปตักเครื่องดื่มทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันไอ้แฟนหนุ่มก็งงว่าเอลิสันไปรู้จักหมอนี่ได้ยังไงตอนนั้นเองกิฟสันก็ขอตัวพาสาวผมทองกลับไปที่ห้องและดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็จะลงเอยกันแล้วในคืนนี้ทางด้านเอลิสันกับแฟนหนุ่มก็กลับมาถึงที่ห้องแฟนของเธอก็ถามเธอว่าไปรู้จักไอ้หนุ่มคนนั้นได้ยังไงเธอก็บอกว่าพวกเราเดินทางมาด้วยกันไม่มีอะไรแฟนหนุ่มเธอถามว่าเธอมีอะไรกับเขาแล้วหรือยังเธอก็บอกว่ายังฉันสัญญาได้แต่แฟนหนุ่มก็ถามเธอว่าเธอรักเขาหรือเปล่าเอลิสันก็เงียบไม่ได้ตอบอะไรหนังตัดข้ามมาตอนที่ทั้งคู่กลับมาเรียนที่มหาลัยและก็อยู่ในวิชาเขียนเรียงความเหมือนเดิมเอลิสันโกรธพระเอกและไม่ยอมคุยด้วยแต่แล้วอาจารย์ก็เอาเรียงความของกิฟสันขึ้นมาอ่านเขาเขียนบรรยายถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีอะไรกับสาวผมทองเพราะเขาไม่ได้รู้สึกรักเธอและก็ได้ปฏิเสธเธอไปเอลิสันพอฟังจบก็ได้หันไปมองหน้ากิฟสันเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้นอนกับเธอเอลิสันก็บอกว่าเธอเองก็เลิกกับแฟนหนุ่มแล้วและแล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ลงเอยกันในที่สุดและหนังก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเก่าเรื่อง The Sure Thing ความสัมพันธ์แบบชั่วข้ามคืนอาจจะเป็นที่หมายปองของหนุ่มหลายๆคนแต่ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่อาจจะเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเขาได้ก็เหมือนกับพระเอกนางเอกที่ได้ฝ่าฟันปัญหาต่างๆตลอดการเดินทางจนเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าการ one night stand สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Sure Thing ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1985 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 7.0 คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato สูงถึง 85% ถ้าคุณชอบหนังเก่ายุค 80-90 ก็คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยสัญญาว่าจะไปหามาสปอยให้ฟังกันอีกและถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ GU Channel ของเราไปถึง 400,000 Subscribe ไวๆด้วยเด้อแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No ne kya de kenta tani hame tami kare kai aroni hang.
มีสันโตมีโหสาเก่ามีการดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสักเบเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา